สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวหม้อกลั่น Diy นะครับทำเองนะครับ ด้วยกระทะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือถังสีนะครับ วัสดุเหลือใช้นะครับ ถังสีขนาดเล็ก ขนาดแกลลอนนะครับ ส่วนอันนี้ผมใช้เป็นท่อฝักบัวนะครับ ท่อฝักบัวอาบน้ำท่อสายชำระนะครับ ได้หมด ส่วนตรงนี้คือท่อทองแดงเหลือจาก งานติดแอร์นะครับ มันเหลือนิดหนึ่งผมก็เลยเอามาม้วนม้วนเป็นขดนะครับ เพื่อให้มัน สัมผัสน้ำนะครับ น้ำน้ำเย็นนะครับ ตรงนี้สามารถทำเป็นแบบเจาะรูเพิ่มก็ได้นะครับ ไว้สำหรับ ติดปั๊มน้ำนะครับ เหมือนที่เขาใช้นะ ปั๊มน้ำลอยเย็นนะ ปั๊มน้ำให้น้ำเข้ามานี้แล้วก็ออกนี้ แต่ว่าผม จะเติมน้ำแข็งเอานะ ก็เลยจะจะไม่ได้ใช้ระบบน้ำวนนะครับ ส่วน พอ น้ำเดือดในนี้นะครับ ผ่าน สิ่งที่เราต้องการนึ่งเพื่อกลั่นนะครับ ก็ผ่านนี้มาแล้วก็ลอยมานี้ แล้วก็มานี้ แล้วก็ลงมานี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของตรงนี้จะเป็นจุกยางใน มอไซค์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็หากิ๊บอะไรมารัดตรงนี้นะ และนี่คือปัญหาที่พบนะ ปัญหาที่พบก็คือ มันจะรั่วตรงนี้นะครับ ก็คือมันไม่มีแรงดันนะครับ ก็คือ เอาไปต่อยอดเอาเองนะครับ ใครที่ มีวิธีหา พวกเทปพวกอะไรปิดสังกะสีก็ได้นะมาปิด คือถ้า ถ้ามันไม่มีรอยรั่วนะ ตรงนี้มันจะไหลเร็วกว่านี้นะ อันนี้มันไหลเป็นหยดน้ำนะ อันนี้นะครับ แอลกอฮอล์เข้มข้น ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกได้เท่านี้ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ไอ ไอออกจากจุกยางในมอไซค์นะครับ มาตรงนี้ แล้วก็มาผ่านความเย็นนะ ผ่านความเย็น ไหลลงมานี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ